สวัสดีวันอาทิตย์
สวัสดีเจ้าพ่อ
โอ้ เป็นยังไง
เป็นจังไดมื้อนี้สิมาตามรัฐบาลไทยเจ้าพ่อ
โอ้ย ลมบอเท่านั้นคือลมอยู่นั่นนี่
โอ้ยลมหนาวคักเป็นจังไดพ่อทางพุ่นเป็นจังได
โอ้ยลมบีวี
จ้า
ลมดีครับ เย็นดีพะโล
หนาวบ่พ่อ
โอ้ยอย่าหนาวก็เย็นอีกตัวเดียวกันเนาะ
บ่ดิหนาวกับเย็นคนละอันนี่พ่อ
แม่นบ่ เอาแต่ว่าเขาร่วมกันหมดบ่
เย็นแบบเย็นสบายนะแต่ว่าคันหนาวนี่มันหนาวดิมันทรมานจักหน่อยอยู่ดิ
เออ เอาหนาวแบบดีเลยล่ะ
จ้า
ที่ยุนมีหนาวปีเนาะ
แม่นอยู่พ่อ
อืมใครเนี่ยมันหนาวมันเยือกมันเย็น
ว่าแม่นสิบ่หนาวแล้วติ
อืมวันที่บ่มีหนาว เลขรัฐบาลไทย เลขรัฐบาลไทย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกคู่
เฮ็ดไว้ไปแล้วพ่อ
เห็นแล้ว
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
แมน
อืม
วิ่ง เอาเป็น เอาเป็นวิ่งเอาให้เป็นล่างบนแล้วเนาะ
เอาตามพ่อจากปล่อยเลยจ้ะเอาตามสูตรพ่อเลยจ้ะ
บ่บ่ต้องแยกมันดอกบ่มีหลายคู่นะ
โอ้จ้าจ้าดีคือกันพ่อ
เอาให้เห็นแขนล่องเบิง
จ้าจ้า
อืมเอาเป็นบนล่างไว้เลย
อ่ามัดรวมเลยเนาะพ่อเนาะ
เออมัดรวมบนล่าง
จ้า
มันใส่กันไว้อันตอนมันดิ่น
<laughs>
เด่นวิ่งรูดไปที่สองกับสาม
เด่นวิ่งรูดไปที่สองกับสามค่ะ
เน้นไปที่สอง
เน้นไปที่สองค่ะ
เออสอง สองนี่ งามมีดอกเลขสอง
จ้าจ้าพ่อ
ตัวสามเป็นตัวรอง
จ้า
เนี่ย รองสามไว้เพราะว่า สามนี่มันก็มีสิทธิ์มากที่กันเพราะว่ามัน มันสิสิ้นปีแล้วนะ
อืมเป็นจั่งใดพ่อปกติสถิติมันทาสิ้นปีมันสิมีสามบ่รึจั่งใด
นี่ล่ะมันอยู่แถวเนี่ยเนี่ยมันไปใส่ดอก
โอ้จ้า
แต่จีมันนี่มันอยู่นี่แหละอยู่แถว เอ่อตั้งเทื่อก็ออกมันบ่ออกสูงปานใดนะ
โอ้จ้าพ่อ
เลขมันสิบ่ออกสูงปานใด อยู่วังเครื่องๆอยู่วังต่ำๆนี่นะ
อืม
พอบิดถึง
จ้า
มันสิบ่แบบคือสิบ่ซัดขึ้นเทิงปานบัก ไปบักแปรบักเก้าพุ่นนะคือสิบ่ไปฮอดฝุ่น
โอ้จ้าพ่อ
นี่ เลขปีใหม่ซ่อมมือแล้วมันบ่ค่อยมันบ่ค่อยสูงปานใดดอก
จ้า
นั่นเสียมันออกอ้อมแอบนำพ่อสอเนี่ยนำวันที่เนี่ยนี่ล่ะแถวๆนี่ล่ะ
อืมจ้าจ้า
มันบ่ไปใส่ดอก เห็นมึงรูปไปที่สองกับสามเนาะ
จ้าพ่อ
อ้าวจับคู่
จ้า
ศูนย์สอง
จับคู่มีศูนย์สอง
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
สามศูนย์
สามศูนย์
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
แล้วก็สี่เจ็ด
แล้วก็สี่เจ็ดค่ะ
เออเอาตัวนี้แหละ
หกคู่ซ้ำนี่บ่พ่อ
เออบ่เอาหลาย
จ้า
เดี๋ยวที่ ให้เก้าแสนไปนำอยู่ดอก
จ้าพ่อ
กันพลาด
จ้าจ้า
เอาไปแล้วหกคู่บนล่าง
จ้าพ่อ
แล้วก็ สามตัว
สามตัวค่ะ
สามตัวก็มีหนึ่งศูนย์สอง
หนึ่งศูนย์สอง
สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งสี่
เจ็ดหนึ่งสี่
อืมสามคู่
สวย
เป็นไรงามอยู่บ่
สวยงามพ่อหนูมักเจ็ดหนึ่งสี่
เอา
<laughs> เว้าโลด
โอ้ยคือมักไว้ที่น้องบ้านนี่เนาะ อืม
<laughs> งวดนี้มักนี่ละพ่อ
บ่คุยบ่หยังกันซะก่อนบ่
บ่พ่อมักเลยเห็นปึ๊บปั๊บมักเลย เป็นคนบ่บ่ลีลาตัวพ่อเห็นเรามักโลด
บ่โอ้ <laughs> ก็ดีแต่ว่า
<laughs>
บ่บ่ต้องสะมดสะม้อยมันบ่
แม่นจ้า
เออ นี่ล่ะ งามอยู่ดอกเลข ว่ามันสิเข้าอยู่นะปีใหม่ก็ได้
จ้าพ่อ
อืม เป็นจั่งใดเงินอยู่ดอกเดี๋ยวให้ คัดๆเสื่องๆก่อน
จ้าจ้า
มื้อละมื้อเลขออกก็จังโทรมาเบิ่งว่าสิฝันแบบใด
จ้าพ่อ
แต่ว่ามันก็มีเข้ามีล่างแล้วล่ะฝันแล้วมื้อหนึ่ง
โอ้ เอาเว้าสู่ฟังแหน่พ่อ
นี่ล่ะฝันเห็นคนคือเก่าหั่นน่ะ
เอาเขาขี่รถทะเบียนหยังล่ะพ่อบัดนี้
ทะเบียนเขาน่ะมัน หก หนึ่งสองสี่
หกหนึ่งสองสี่
แต่ว่าอย่าไปเขียนเด้อมันขามันฝันอีกอย่าเฝ้าเขียน
จ้าหนูทวนให้ เอฟ ซี ฟังซื่อๆพ่อบ่ทันได้เขียนจ้า
เพราะว่าหาหอดมือขามันฝันมือเลขออกมันยังแม่นนะเจ้าวะ
โอ้ยเว้าถึงสองสี่นี่คือดังแห้งแท้พ่อดังคักแท้ดิสองสี่เดี๋ยวนี้
แต่ยาสองสี่มันบ่ออกดอก
แม่นบ่พ่อ
แมน ออกมันก็สิออกหนึ่งสี่น่ะอยู่ในหันนะ
นั่นเห็นบ่เว้ากระถึกใจหนูอีกแล้วเดิบาดนี้
เพราะว่ามันเป็น เลขสองสี่นี่มันเป็นมันเป็นเลขออกยาก
จ้า
สองสี่สี่สองนี่ก็มันออกก็โอ้ยก็สิบ่ได้ดอกเขาสิอั้นไว้นะ
แม่นอยู่พ่อ
อืมเขาสิกันไว้แล้วเพราะมีแนวโน้มสิกันเลขที่สองสองสี่นั่น
จ้า
เออมันเป็นเลขกัน
โอ้
เลขอาจารย์น็อต
แม่นอยู่พ่อแล้วก็เป็นอันนี้ปีเดพ่อข้อสอหน้าเดพ่อ
เออนั่นแหละพ่อสอก็คือกันนั่นแหละแต่ว่ามันสิบ่มาดอกเพราะว่าพ่อสอถ้ามาก็มางวดหลังไปผุนสองสามงวดไปผุนยังสิมา
จ้า โอ้จ้าจ้า
มันบ่มาปึ๊บเลยดอก
แม่นบ่พ่อ
แน่น มันสิบ่มาพ่อสอปั๊บมันบ่ทันสิมาปึ๊บมันเป็นมันเป็นไปบ่ได้นะ
จ้าจ้า
มันมันบ่ฟ้าวปานนั้นนะ
จ้า
<laughs> มันต้องเที่ยวต้องเที่ยวปีใหม่ซะก่อน
<laughs> จ้าพ่อ
นั่นแหละมันจังสิมามันจังสิทำงานให้เฮา นะ แต่ว่าถ้างวดอีกหนึ่งงวดหนึ่งสองงวดไปนะว่าบ่สร้างมันอาจจะมาก็ได้
จ้าจ้า
นะ เอาจับเอาเก้าเขียนบ้างนี่
จ้าพ่อ
สองหนึ่งสองศูนย์สองเก้า
สองหนึ่งสองศูนย์สองเก้า
สามหนึ่งสามศูนย์สามเก้า
สามหนึ่งสามศูนย์สามเก้า
หนึ่งศูนย์หนึ่งเอ่อหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า
หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าค่ะ
นั่นแหละ แต่ว่าตัวนี้มันก็ มันก็ อยู่ในเลขที่จับจับใส่กันนี่มันก็ตรงกันหลายคู่อยู่นะ
จ้าพ่อ
มันสองสูตรได้เลขสองสูตรเฮ็ดออกมาแล้วมันได้มันได้ตรงเขาเขาส้นกันอยู่นะ
โอ้
แต่ว่าเลข เลขที่มันชนกัน จริงๆมันเป็นที่เลขหนึ่ง
จ้า
เลขหนึ่งว่าเลขหนึ่งนี่เฮาเอามา เอามาจับใส่เลขอีกสูตรหนึ่งสองกับสามนี่ที่สูตรนี่ที่มันเดินดีนี่นะ
จ้าพ่อ
ก็จังว่าเอามาจับใส่กันนี่สองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งหยังสิละ
จ้าจ้า
นี่แหละ คาดว่า สิปังปังอยู่ดอกงวดนี้ปีใหม่นี่
แม่นอยู่พ่อต้องปังดิพ่อ
เออ เออได้เงินใส่อยู่ดอก
จ้า
นั่นแหละเดี๋ยวมือเลขออกอะไรสิฝันให้อีกเทื่อนึง
แม่นบ่พ่อฝันเด้อต้องฝันเด้องวดนี้พ่อ
แต่ว่าพยายามพยายามนอนแต่เวียน
สองงวดแล้วดิพ่อฝันได้ดีนี่สองงวดติดแล้วงวดนี้ก็สิฝันอีกเนาะพ่อ
นั่นแหละ นี่แหละเพราะว่าปกติแล้วมันบ่ฝันเด้มันบ่ค่อยฝันแต่ว่าเลขมือเลขออกปั๊บนี่มือยังมันเคลื่อนมามือมือคือจังมืออื่นนี่เลขสิออกนอนมันเคลื่อนนี่มันที่ฝันเลยเด้
จ้า แม่นบ่พ่อ
อืมอันนี้งวดนี้ฝันก่อนขาฝันเมื่อวานนี่มันก็นี่
จ้าจ้า
ฝันก่อนว่าฝันว่าไอ้คนผู้นี้ล่ะมาเอ่อมาทวงหนี้
จ้า
เอาเฮาเป็นหนี้ตัวที่ยามใดก็บ่เคยเป็นจักเทื่อเจ้าที่สิมาทับท่วงท่วงหนี้พ่อจังใด
โอ
บ่แม่นมันว่าพ่อใหญ่นี่ล่ะเป็นหนี้หนูว่าซั่นว่า
้ จ้า
อืมเป็นแต่หนี้ที่โดนแล้วบ่จ่ายจักเทื่อกันว่า
อืม
สิจ่ายบ่ล่ะมันว่า
<laughs> เป็นหนี้จักบาทละพ่อเขาว่าบ่
ว่า บ่แม่นบ่มีเป็นหนี้หรอกมันบ่ถามตัวเลขบาดก็เลยเจ้าของก็เลยเต้น
เอ้า
เต้นออกจากมันบาดนี่เต้นออกจากมันบาดนี่หอขึ้นไปบาดนี่
เอ้า อืมเหาะตีบ่แม่นสิมีหกบ่พ่อ
เออ ฝันว่าในหอฝันว่าในหอแต่บ่หอสูงนะเขาจะบอก
จ้า
หอแถวเนี่ยประมาณเลื่อยหัวคนไปจักน้อยนี่ล่ะล่ะหออ้าวเด็กน้อยก็หลายตกใส่เด็กน้อยซะเนาะว่าซั่นเป็นจังได๋มันคือเต้นซื่อๆคือคือดองขึ้นโลดว่าซั่น
จ้า
เออมาบ่ได้ฝันบ่ได้หอบ่นี่หลายปีได้เป็นสิบปีแล้วดิ
จ้าพ่อ
เออจังว่าเมื่อคืนฝันเห็นเขาล่ะฝันเห็นเขาว่าช่วงนี้ล่ะเสือกเต้นไปเลยมันจ้ะ
เอ้า
ว่าว่าว่าสิแล่นหนีแหละมันแต่ว่าเต้นขึ้นจังซี่มันก็ดองขึ้นโลดนะ
จ้าพ่อ
เออลอยขึ้นไปเอาตายเอียงคือหอได้บัดว่า <laughs> โอ้ยเรื่องหัวเรื่องหัวจังวะ
ปกติถ้าพ่อฝันว่าได้เหาะนี่สิเป็นจั่งใดพ่อเคยฝันบ่จ้ะ
มันก็สิมีโชคตัวเนาะ
โอ้ตีเป็นนิมิตหมายที่ดี
แม่นสิมีโชคถ้าคนฝันว่าได้เหาะได้เหาะเหินเดินอากาศเอียงสิมันก็จะมีโชค
อืม จ้า
แต่รับโชคก้อนโต
โอ้
นั่นแหละมันก็จะเป็นสันตัวตามตำราเนาะ
จ้าพ่อ
เพิ่นเอาไว้ทางการโบราณว่าฝันว่าได้เหาะนี่หยังเนี่ยมันสิมีโชคสิมีลาภ
อืม
โชคสิเข้าข้างเฮือนก็สิแอนโศกแล่นเข้าข้างเราสิแอนกลางโบราณว่า
ปวนน่ะ <laughs>
จำเอาคำจำเอาคำโบราณมาบอกไปสละ
จ้าพ่อ
เออพ่อได้สอนลูกสอนหลาน
จ้าจ้า
บาดนี้ เบิ่งดีๆเด้อ
จ้า
สิจับเลขเอ่อเลขนั้นให้
เลขเอียงล่ะพ่อ
เลขรางวัลที่หนึ่งงวดที่ออกเมื่อกี้
จ้า
เห็นบ่ มันจะมีสามมีห้ามีหกมีเจ็ด มีห้ามีเจ็ด เนาะสามห้าหกเจ็ดห้าเจ็ดเนาะมันออกเจ็ดห้าเจ็ดเนาะ
จ้าพ่อ จ้าจ้า
เลขล่างมันจะออก แปดห้าเนาะ
แม่นจ้า
แปดห้าถ้าสมมติว่ามันจะมานะ มันจะมาในรางวัลที่หนึ่งเหมือนเหมือนเหมือนว่าเมื่อกี้ที่ผ่านมาเนาะ
จ้าพ่อ
มันจะมีเลข อะไรอีกมั่ง มีเลขยังเนี่ยเนาะกันเนาะ
งวดก่อนพูนน่ะบ่พ่อ
งวดบ่งวดที่มันออกก้อนมันหันละก้อนเลขเจ็ดห้านี่แหละ
จำได้แต่ศูนย์เก้าเจ็ดนั่นล่ะ ศูนย์เจ็ดเก้าบ่
มันจะมีอะไรมีเจ็ดมี มีมีโอ้ยเดี๋ยวไปแต่เนาะ
หนูก็ลืมจดไว้
นั่นละ มันจะมีหันละมีเจ็ดมีเจ็ดติดนะ
จ้าจ้าพ่อ
มีห้าบาทนี้ มันออกอยู่แน่น รางวัลที่หนึ่งที่หกตัวมันออกมันออกมาหลายงวดอะเด้
อืมมันสิเอามีติดตัวเก่าไว้จั่งซี้บ่พ่อ
แมนแบบเลขเล่านี่ล่ะ
จ้าจ้า
มันสิติดตัวเก่าไว้ แต่มามันมันสิมามันบ่คือบ่คือบ่คือเลขเล่าลางเทื่อเลขเล่ามันก็มันก็มาเป็นครูอยู่แม่นบ่
จ้า
อืมมันก็ออกตัวเก่าอยู่ในหันมันก็มาเป็นครูอยู่เลขเล่าก็ได้แต่ว่าเลขเล่ากับเลขไทยนี่ มันสิไปในทำนองที่เดียวกันนะนะ
จ้าพ่อ
แล้วมันสิจับเอาเอาเลขรางวัลรางวัลที่หนึ่งตัวที่ออกไปแล้วนี่ มันสิจับ มาคู่กันนะ
จ้าจ้า
จับมาคู่กันเพราะว่ามัน เอาฟิวนี้ไปใส่
เอา <laughs> ข้าแตะเว้าลมพัดอันใบเอกสารหนี้เบิดจ้อยบัดนี้ โอ้ยหนอเฮ้อ
โอ้ยแนะนำคูบเอาหามันนี่ นี่ละงวดนี้มันมีอย่างสิละเอาสมมติว่าเนาะ
จ้าจ้า
สมมติสมมติว่าเลขนี่เอา เลขในพายหกตัวนี่เนาะ เออมันจะมี สามห้า ห้ามีสามห้าหกเจ็ด ห้า เจ็ดนี่เนาะ
จ้าพ่อ
ถ้ามันจะมาด้วยกันมันจะมาคู่นี้นี่คู่กลางนี่
คู่ใดล่ะพ่อ
คู่เจ็ดหกนี่
โอ้
นี่ล่ะคู่นี่มันสำคัญนี่คู่นี่มันซะ
จ้าจ้า
เลขในเลยรางวัลที่หนึ่งนี่
โอ้
เห็นบ่จำได้อยู่บ่ตอนมันออกเอ่อศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดเห็นบ่
จ้าพ่อ
มันก็ออกอยู่นี่อ่ะคู่นี่ล่ะ
อืม
อืมมันออกอยู่นี่มันออกเรื่อยระบาดขัดสันลังเทือกะบักเลขอ่าบักเลขใหญ่นี่เลขเจ็ดนี่เต้นมาหาเลขเลขเลขล่างจังซี่นะเขาจะบอก
โอ้จ้าจ้า
อืมมันสิเต้นขวบมาพี่อย่างพี่นะ เห็นบ่ตอนเก่าหนึ่งเห็นบ่เก่าหนึ่งมันก็เต้นออกจากนี่ไปหาผมเห็นบ่เลขล่างมันออกสิบสี่เห็นบ่เลขเลขบนมันออกศูนย์เก้าเจ็ดเห็นบ่
จ้าพ่อ
บาดเก้าหนึ่งเลขเก้ามันก็เต้นมาหาเลขหนึ่งอยู่ทั้งนี้เห็นบ่
จ้าจ้า
นั่นแหละมันจะเป็นแบบนั้นนะนะ ชอบมึงนี่มันชอบมึงหลายงวดอะเด้
อืมแสดงว่าเลขควรระวังงวดนี้คือเจ็ดหกแม่นบ่พ่อ
แมนที่นี่ล่ะที่จับเป็นครูให้อยู่นี่มีสามตัวพร้อมสองตัวพร้อมลองลองเบิ่งลองจับไปเบิ่ง
จ้าจ้าพ่อ
เอาจับเลขสามตัวซะก่อน
จ้า
เจ็ดเจ็ดหก
เจ็ดเจ็ดหก
เจ็ดหกห้า
เจ็ดหกห้า
เออเนี่ยคู่นี่แหละ แล้ววานก็มามาเลขสองตัวบัดนี้
จ้า
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดหก
เจ็ดหก
ห้าห้า
ห้าห้า
ห้าหก
ห้าหก
อืม นี่แหละ
จับคู่ได้สี่คู่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
หนูสิตั้งชื่อว่า ชุดควรระวังเด้อพ่อ
<laughs>
<laughs>
เอาไปมามีหอดพวนระวังนะ
เดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นลองพิจารณาเบิ่งอันข้างบนนี่ข้างบนเป็นสูตรคำนวณของพ่อแต่ว่าข้างล่างชุดควรระวังนี่มีความเป็นไปได้
นั่นแหละ นั่นแหละพิษ เออ เออชุดควรแล้ว เออแมนชุดควรระวังนี่
จ้า
อันตรายคือกันเลขตัวควรระวังนี่เพราะว่าเลขงวดนี่มันมามันมาคู่เห็นบ่หากับสองตัวเจ็ดกับสองตัว
จ้า อื
หานี่สามตัวเห็นไหม
ม โอ้หาสามตัวแม่นอยู่พ่อ
แมนนั่นแหละ นั่นแหละมันบอลมันบอลว่าควรระวังซื่อๆได้มันระวังอีหลีเลยนี่
จ้าจ้า
เห็นบ่ล่ะ
แม่นจ้า
อืม อ่ะ ที่มาลงมาเลขสามตัวก็ยังมีหาติดอีกนี่เห็นบ่
จ้า
อืมนี่ไง สี่กับสี่หนึ่งสองสามสี่กับมาสามตัวหนึ่งสองสาม โอ้มันก็สิอยู่นี่แหละเลขมันบ่ไปใส่เลยนี่
จ้าพ่อ
นี่แหละ หกเจ็ดห้า อันนี้ก็ นั่น
นั่น
เจ็ดหกห้านี่บ่ เจ็ดห้าหกโอ้ยงาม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 
อืมเว้าไปก็คือไปเบิดติพ่อ
อืมเอาไปแนมเอาไปแนมเอาไปซองมือซะก่อนเอาไปนี่
จ้า
พิจารณาเบิ่งก็ได้ตองเบิ่งดีๆแต่ว่าเลขน่ะมันเฮ็ดไปนี่มันต้องมีเลขอันแหละอยู่นี่เลขอยู่นี่นี่
จ้าพ่อ
จังไดจังไดพ่อก็เชื่อว่ามีเลขอัน
จ้า
ถ้าเลขอันเฮาก็บ่ซื้อหัวมันออกก็ยาหัวมันก็บ่ได้นั่งเบิ่งมันซื่อๆตัว
แม่นอยู่พ่อ
นั่นแหละอันไปซื้อก็เสียเปรียบเขาหลายซื้อเลขอัน
จ้า
แต่ว่าเลขสี่สองสองสี่จะคืนเด้อว่าสิซื้อได้
แม่นพ่ออั้นตั้งแต่ต้นงวดเลยจ้า
ไอ้ลอตเตอรี่ก็ยังบ่มีพ่อลองถามเบิ่งแต่ไปตลาดบ้านนี่
จ้า
โอ้สี่สองสองสี่มีขายบ่นอว่าซั่นโอ้ยพ่อใหญ่บ่มีดอกอย่าถามเราเขาว่า
<laughs>
โอ้เลขอาจารย์น็อตนี่แน่นอนหลายนะวะ
จ้า
นัตตี้
อืม
ซื้ออะไรก็สั่งเขาให้ติดสี่ว่าซั่นโอ้คือมั่นใจตัว
จ้า <laughs> เพิ่นเคยอันนี้หลายงวดแล้วเดะล่ะพ่อเนาะ
เอ้ก็แม่นอยู่เขาก็โซ่เขากำลังเข้าไง
เพิ่นก็เลยมีเพิ่นก็เลยมั่นใจแม่นจ้า
แต่ว่ามันสิลูกงวดนี่มันสิเข้าหรือมันสิออกซั่นนะก็บ่ทันได้แล้วบ่ทันรู้จักกันเนาะ
จ้า แม่นจ้าพ่อ
อืมก็ลองเบิ่ง แต่ว่าตามเปิงแล้ว ตามเปิงแล้วมันก็มาอยู่ดอกแต่ว่าสี่นี่ก็ส่วนมากคันมากันสิลงล่างนะ
จ้าจ้า
บ่ค่อยขึ้นบนดอกเลขเลขสี่งวดนี่ ขึ้นยากอยู่ที่จะจับจับเจ็ดหนึ่งสี่ไว้ให้นี่จับกันไว้ซื่อๆนี่
จ้าพ่อ
อืม จับกันไว้ทำแรงขึ้นบนทำแรงขึ้นบนมันก็สิเป็นเจ็ดหนึ่งสี่เลย
จ้า
อืมบ่เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดสี่หนึ่งนี่แหละ ไปทำนองนั้นนะ
จ้าพ่อ
อืมขณะว่ามันขึ้นบนมันบ่มันบ่ขึ้นดอกนี่บักสองกับบักสามนี่มันอยู่เลขบน สองกับบักสามอยู่เลขบน นะเด่นบนคือเลขสองอ่ะนะ สองเด่น บน
จ้า
อ่าเด่นกว่าเพื่อน บักสามบักสี่นี่มาก็มาได้ก็มาล่างกันล่ะแต่ว่าสี่สองสองสี่นี่โอ้ยย่านบ่มานำกันอยู่ดอก
จ้าพ่อ
เพราะมันเลขคู่ทั้งเบิดไหม เลขคู่ทั้งเบิดมันออกยากมันหามันออกขี้ขี้กันบ่ งวดนี้ที่มันเลขงวดนี้นั่นมันจะออกคู่ขี้หรือหยังนี่ล่ะคู่ขี้ขี้คู่นี่ล่ะ
อืมคู่ขี้ขี้คู่
มันจะ เออนี่ล่ะมันก็สิเป็นเลขคู่กับเลขขี้เลขขี้กันนะเขาจะบอกคือจะเป็นหนึ่งกับสี่อ่าสองกับหนึ่งจังซี่นะ
โอ้จ้าจ้า
เออ มันสิเป็นจังซั่นมันสิบ่เป็น คู่คู่นี่มันสิบ่เป็นดอก
จ้าพ่อ
เห็นบ่ว่าหั่นก็เลขลามกับแปดกับห้ามันก็คู่ขี้ บาดเจ็ดกับห้ามันก็ขี้ขี้
จ้า
เออ เลขมันจะมาออกแบบนี้ถ้ามันไม่ออกคู่คู่นั่นมันก็โอ้ยออกยาก ออกยากอยู่ดอก เป็นมันก็เป็นคู่ขี้ นั่นแหละแต่เป็นเลขสามตัวมันก็จะ เป็นเป็นคีกตัวหนึ่งเออเป็นคีกตัวหนึ่งจังซี่เป็นคีกตัวหนึ่ง
อืม
จังซี่นะ
จ้าจ้า
เป็นคู่เป็นคู่ตัวหนึ่งเป็นคีกสองตัวหยังสินะ
จ้าพ่อ
มันจะเป็นเป็นทำนองนั่นแหละมันจะบ่อันนั้นดอก นี่คือจังนี่หนึ่งศูนย์สองจังซี่นี่มันจะเป็นจังซี่นะนี่
อืม
เข้าใจบ่คีกหนึ่งตัวนี่คู่สองตัวจังซี่
จ้า
อืม นี่เป็นจังซี่ล่ะคือจังสามหนึ่งสามสองหนึ่งจังซี่ล่ะเนี่ยมันจะมีคู่ติดมาสินะคีกคู่นี่เขาเอิ้น
จ้า
คีกคู่แล้วก็คู่คู่ อืมเป็นจังซั่น นี่สามหนึ่งนี่ก็เป็นคีกคีกนี่ สามศูนย์นี่ก็คู่คู่ แล้วมันจะเป็นสลับกันนะ
จ้า
มันสิบ่เป็นคู่คู่ ออกจากคีกคีกหรือมันเป็นคู่คู่มันเป็นมันบ่เป็นนะ
อืม
มันก็จะเป็น คีกคู่สินะ
อ๋อจ้า
เออคือจังหนึ่งสี่สินะ
จ้าพ่อ
นี่ล่ะคือเอิ้นคือเอิ้นคีกคู่คู่คีกนี่ล่ะนี่
อืมคือเน้นย้ำหนึ่งสี่หนึ่งสี่แต่นอกบานว่าแม่นสิแม่นอีหลีบ่น้อ
บ้านนี้ก็คือจังเจ็ดสี่เจ็ดสี่สิมันก็เลขอ่านี่คีกคู่เห็นบ่นี่คีกคู่คือกันนี่บ่
จ้าพ่อ
นี่ล่ะมันจะเป็นร่องคีกคู่จังซี่ล่ะเลขมันจะบ่เป็นคู่คู่ คีกคีกดอกมันคันเป็นนี่มันเป็นพอมันเป็นแล้วไง
จ้า
อืมมันได้ไปแล้วหันไปหาเป็นหามเนาะ
จ้าพ่อ
อันนี้ก็ต้นงวดจำต้นงวด
จ้า
อืมลองไปพิจารณาเบิ่ง เอฟ ซี ก็ได้ เออว่าเสือมันสูงมันหมานไปนอนเสียงเบิ่ง
จ้า
เลขเฮ็ดไปมาคู่ใดก็ไปนอนเสียงเบิ่ง อันนี้โซ่ก็เสียงถือรถดอก
จ้าพ่อ
อืม คันบ่มีโซ่ก็รอเอาเทื่อใหม่
แม่นจ้า
เขาคิวไว้
<laughs>
<laughs> ตัว เขาคิวเด็ดจะเป็นตัวรถไฟยังเป็นนักกันเรียงกันเป็นแถวเข้าไป
แม่นจ้าพ่อ
หอดคิวเฮาเฮาก็ได้ ล่ะ เอาอย่างแน่นอนบ่ได้ดอกวาสนาเฮาแล้วแต่สิมายามใด
จ้า
อืม มันบ่เพิ่นบ่ได้บอกเฮาเด้ว่ามื้อแลงมื้ออื่นนี่งวดสิมาเจ้าสิถือเลขบ่ได้บอกเด้
แม่นจ้า
มีแต่เฮานั่น เสี่ยงเอาเสี่ยงดวงเอาเสี่ยงโชคเอา
จ้าพ่อ
อันโชคมากก็ได้ อ้าวก็ขอให้ เอฟ ซี ผู้เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นแหน่
จ้า
ได้ผู้ใดล่ะมานั่งนำเมื่อวานนี่
อ๋อไอใจบุญจ้าพ่อ มันจะอีกสองหนึ่ง
โอ้
จ้า
เว้าเว้าเว้าเก่งตัวละเนาะ
จ้าเพิ่นเว้าเก่งกว่าหนูหลาย เพิ่นมันมีประสบการณ์ก่อนจ้า
เอออ้าวหั่นล่ะเฮ็ดไป
จ้า
คบเพื่อนไว้ เออมันถึงจะดี
จ้า
ไปในภายภาคหน้าก็ตกทุกข์ได้ยากก็เพื่อนเราจะช่วยเหลือเรา
จ้าพ่อ
นั่นแหละ เอฟ ซี ก็ได้เขามาละก็ไลก็แซ่เพื่อนแน่บุญนำโชคนะเป็นยังไงซุมือนี่
ซุมื้อนี้บ่พ่อสบายดีอยู่จ้าแต่เพิ่นยากแรง
โอ้เอออ้าวสบายดีก็ดี
เพิ่นกำลังอันนี้พ่อเพิ่นว่าอั่นเฮ็ด YouTube แล้วโอ้ยบ่ดังปานใดเพิ่นเลยอยากดังกว่าเก่าพ่อ
เอา
เพิ่นก็เลยไปเฮ็ดลำโพงซั้นเดะเพิ่นอยากดังแรงอะนะเพิ่นไปเฮ็ดลำโพงเดี๋ยวนี้นะ
ฮะ โอ้ ต้องพ่อเนาะแล้วพ่อก็ดังแล้วเนาะ
เพิ่นว่านั่นล่ะ
เห็นแล้วกับ
จ้า
เห็นแล้วกับเห็นแล้วมันบอกมันเปิดแห้งๆเด้อ
จ้าพ่อ
แห้งดังแห้ง
<laughs>
นั่นละอ้าวเฮ็ดเบิง
จ้า
ทำดีเฮ็ดหยังอย่าอยู่ซื่อๆเฮ็ดไปเบิดซุแนวนั่นล่ะ
จ้าพ่อ
เอาไปเอามามันก็จะได้เองหมดดอกได้เฮ็ดอันนี้ได้สลึงนึงเฮ็ดอันนั้นได้สลึงนึงอย่ามาโฮมกันจะได้หลายดอก
แม่นจ้า
เอออย่าหยุดอยู่กับที่
จ้า
นะอ้าวเขามาแล้วก็ไลค์ก็แชร์ด้วยสิเอ้ย ต่อยเพิ่นแหน่ ต่อยทั้งสองเพิ่น
จ้าพ่อ
เห็นบ่เพิ่นดิ่นนี้เวียนลำโพงเห็นบ่น่ะ
<laughs>
จังน้อยนี่บ่เห็นบ่หน้าบุญนำโชคเด้
จ้า
เออคันบ่กดไลค์กดแชร์เพิ่นก็ได้ช่วยกัน นั่นล่ะ เอามาแล้วก็พิจารณาเบิ่งเลขก็ได้ ให้เป็นแนวทาง บ่ได้ให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น
จ้าพ่อ
เออคิดเบิ่ง ก็เอาไปเล่นลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ยังไปก็ซื้อไป
จ้า
อ่าบัดเพื่อมันถึงรางวัลที่หนึ่ง
จ้าพ่อ
เนี่ยบุญมาวาสนาทรงห่วยเอาแน่นอนบ่ได้เด้
แม่นจ้า
ติดรางวัลที่หนึ่งใส่ปีใหม่แล้วโอ้ยม่วนแท้ๆเด้
โอ้ยว่าแล้วพ่อ
เออ อันเนี้ย
<laughs>
ได้เงินรางวัลได้ที่หนึ่งแล้วก็ไปเซาลำโพงมันเพิ่นมาเต้น
จ้า
เออประเด็นลำโพงถ่าย
จ้าพ่อ
เอาหลายโชคให้บ้านให้ร่ำให้รวยกันสู่คนดูดีมีแห้งร่างกายแข็งแรง โศกๆหมันหมาลำลำเรื่อยๆเงินไหลกองทองไหลเข่า ไอ้ได้เงินได้ทองหลายๆปีใหม่เนี่ยมีแต่โศกมีไส้เด้อตลอดปีตลอดไปสาธุ
สาธุจ้าพ่อ
ครับ